สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Scoopy i ครับ คันนี้มีเสียงดัง ก๊อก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 อยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่รู้เกิดจากเสียงอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับผม เวลาเราบิดคันเร่งจะมีเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ เสียงดังโขกๆนะครับผม คล้ายๆอะไรหลวมด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูระบบชามคานกันนะ ว่าอะไรหลวมนะครับ น่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ หลวมด้านในครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันว่ามันเป็นตัวไหนหลวมครับ ครับผมน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวตัวเลื่อนสามตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีปัญหานะครับผม ทำให้มัน สั่นนะครับ ตอนนี้มันจะมารองรับกับไอ้เจ้า ตัวกันกระแทกนี้นะครับ ทำให้เวลาบิดมันสั่นดังกรอกกรอกกรอกนะครับผม เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่มาใส่กันนะครับ น่าจะแน่นขึ้นนะครับผม อืม เริ่มร่มแล้ว ครับผมเราก็เอาตัวใหม่มาใส่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวเก่ามันหลวมนะครับ ก็ แน่นขึ้น เดี๋ยวเราก็มาใส่ลองสตาร์ทกันดูครับว่ามันจะเงียบหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เงียบก็ค่อยเปลี่ยนไอ้ ชุดนี้นะครับ ก็ขยับดูแล้วก็ แน่นขึ้นนะครับผมน่าจะเงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ว่ามันจะเงียบหรือเปล่านะครับ ก็เบาลง ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ